สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่กับเกม Eggy Party นะคะ เป็นเกมแนว Fall Guys ครับ Fall Guys ผมไม่ผูกบัญชีเละ ขี้เกียจมาผูกบัญชี เสียตังค์วน ดูดิ ตัวละครน้องน่ารักมาก เดี๋ยวผมจะ ก็คือ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเล่น แรงกันเลย
Egg for all, all for egg.
โอ้โหทุกคน ไม่ทันแล้วทุกคน มาครับกับรอบแรกครับ อันนี้ผมอาจจะไม่ได้เล่นบ่อยขนาดนั้น เพราะว่าส่วนใหญ่ผมจะเล่นแต่พวก Subway อะทุกคน Subway Surfers เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำเป็นเกม Subway คลิปนี้ก็ Eggy Party ไปก่อนครับ กับด่านแรกแรงโน้มถ่วงผลักดันครับ ที่ผมรู้ว่าเทคนิควิธีการผ่านด่านนะครับ ผมก็รู้มาจากพวก คนที่เขาสอนเล่นนะทุกคน เรากระโดด มีคนแย่งโบลิ่งไปผมไม่เอา ผมกิ้งไปแล้วจังหวะนี้ โห มีกำแพงบ่ออีก ไม่อยากจะเชื่อ มีคนจะแซงหน้าผมทุกคน โอ้โหทุกคนผมนำหน้าครับผมนำหน้า มีคนจะแซงหน้าผมทุกคน ตอนนี้ผมกิ้งแล้วทุกคนกิ้งแล้ว โหทุกคนผมบอกเลยผมต้องเป็นที่หนึ่งได้ ไม่เอาอย่าทุกคนมีคนจะแซงหน้าผม ผมขอที่หนึ่ง ให้ผมเถอะ กิ้งแล้วทุกคนกิ้ง กิ้งเร่ง speed ทุกคน เลยผมเข้าเป็นที่หนึ่งแน่ ที่หนึ่ง เก็บปลาหมึกได้ ทุกคนผมต้องเข้าเป็นที่หนึ่งให้ได้ เย้ เย้ เย้ทุกคน มันเกือบแล้วทุกคน ต้องรอ24คนนะครับ ด่านสุดท้ายนะครับก็จะเหลือ8คนเท่านั้นนะทุกคน22คนแล้วครับ เรียบร้อยครับแล้วก็24คนเป็นที่เรียบร้อยนะ ที่เหลือก็ตกรอบหมด โอ้โห ตอนนี้เหลืออยู่16คนนะทุกคน ทุกคนลองดูมุมขวาบนเดียวเขาจะเขียนว่า16ก็คือตอนนี้นะครับเขาเหลือ16คน เราต้องเป็นหนึ่งใน16คนให้ได้ ทุกคนรู้ไหมว่าด่านสุดท้ายเราต้องเป็นแชมป์ไม่ได้ ผมรู้สึกว่ารอบนี้เลยทุกคน เราต้องเป็นแชมป์ไม่ได้เอ้ย อย่านะอย่า เกือบแล้วทุกคนผมเกือบแล้วไม่มีคนฟาดปลาเค็ม ไม่โดนหรอก จังหวะนี้แหละโดนเลยมีคนโดนบูมมิ่งผมจะโดน เราต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้ ต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้ทุกคน ทุกคนผมบอกเลยอู้หู ตกครับมีคนแย่งที่หนึ่งผมไปแล้ว ทุกคน โอ้ ภาษีก็ยังดี มันเกือบแล้วทุกคนเกือบได้ที่หนึ่งแล้วรอบนี้อ่ะเกือบได้ที่หนึ่งแล้ว ไม่เป็นไรทุกคน เดี๋ยวผมก็ได้เป็นแชมป์เอง What's that way? มาครับกับด่านที่3นะครับ ทุกคนตอนนี้เขาคัดเหลือ8คนแล้วนะครับคัดเหลือ8คน16หรือว่า8นั่นแหละ แต่ผมว่า8คนมากกว่า ทุกคนดูมุมขวาเขาจะคัด เหลือ8คนนะฮะ ผมอาจจะทำรูปเอฟเฟกต์อะไรไม่เป็นเพราะว่าผม ไม่รู้ว่าจะโหลดแอป CapCut ตอนไหนเพราะว่าผมอยาก ทำหน้าจอทะลุแบบทุกคนนึกออกว่า เขาสอนกันทั้งนั้นแต่ผมอยากได้ ของจริงครับ ก็คือ ไปเลย ทุกคนผมนำหน้าคนแรกไม่มีคนแซงผมเลย เคยเป็นที่หนึ่งวันด้วยนะทุกคน ไม่ทุกคนมีคนแซงหน้าผม เย้ในที่สุดผมก็เป็นที่หนึ่งเลย เดี๋ยวเรามาดูน้องๆที่เหลือกันนะครับว่าเขาสามารถ เข้ารอบมาได้ไหม เว้ยแซ่ตก น้องๆ น้องๆที่เหลือก็ โดนคัดออก ด่านสุดท้ายนะครับก็จะคัดเหลือ8คน แล้วพอ8คนครบเนี่ยเราก็จะมาอยู่กับด่านสุดท้าย ลานตลาดครับ ผมขอเป็น ครอบครัวดีกว่า เพราะว่าอันนี้คนอื่นจะไม่เห็นเรานะทุกคน ลองดูแล้วสร้างตัวมันแบบ คือเราต้องหาของช่วยคนอื่นก่อนทุกคนถึงจะใช้ skin หายตัวได้ ทุกคน ผมหาเจอแล้ว ผมหาเจอแล้ว เฮ้ยเสี่ยง เดี๋ยวรอให้เพื่อน เดี๋ยวรอให้พีมมาในนี้ก่อน เรากิ้งตกนะ เย้ ทุกคนผมเป็นแชมป์ บอกแล้วผมกิ้งชนเพื่อนเพื่อนตกลงไปเลย เย้ทุกคนผมเป็นแชมป์ไข่น้อยของเรา ทุกคน ก็แค่นี้นะครับสำหรับ Eggy Party เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำคลิปเกม Subway Surfer นะครับ